สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปจับคู่บน แถวนี้นะคะคือสูตรที่หนึ่งนะคะ ส่วนแถวนี้คือสูตรที่สองนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ หกเจ็ดแปดนะคะ เข้าที่เจ็ดสถิติย้อนหลังนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง สูตรที่สองนะคะ เลขเด่น ห้าเก้าหนึ่งนะคะ เข้าที่เก้าสูตรที่หนึ่งนะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ เจ็ด สูตรที่สองนะคะ ห้าเก้าหนึ่ง ห้านะคะ คู่นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ งวดถัดมาเลขเด่นคือ สี่ห้าหกนะคะ สี่ สูตรที่สองนะคะ ศูนย์สี่หก สี่ คู่นะคะ งวดถัดมาเลยนะคะ เลขเด่น เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ด เลขเด่นนะคะ ห้าเก้าหนึ่งนะคะงวดต่อมานะคะ เลขเด่น สอง สาม สี่ นะคะ สาม เลขเด่นนะคะ สูตรที่สองนะคะ ศูนย์ สี่ หก นะคะ เลขเด่นนะคะ สาม สี่ ห้า ห้า นะคะ เลขเด่นนะคะ ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ เก้า งวดถัดมานะคะ เลขเด่นสอง สาม สี่นะคะ สาม สูตรที่สองนะคะ เลขเด่นศูนย์ สี่ หกนะคะ ศูนย์ คู่นะคะ สองสูตรนี้นะคะ เดินคู่กันนะคะ เดินคู่กันทั้งหมด หนึ่ง สองนะคะ สาม สี่นะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะ เจ็ดงวดนะคะ ถ้าเดินต่อนะคะ ก็จะเป็นงวดที่แปดนะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสองสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ เลขเด่นสูตรที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นนะคะ สองบวกห้านะคะ ได้ เจ็ดนะคะ สามบวกหกนะคะ ได้เก้า ศูนย์บวกสามนะคะ หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ ศูนย์บวกสามได้ สามนะคะ บวกด้วยหนึ่งนะคะ คงที่ เจ็ดนะคะ บวกเก้า บวกสามนะคะ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก บวกสามเป็นสิบเก้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ สองนะคะ สูตรที่ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ ศูนย์หนึ่งสองนะคะ สูตรที่สองนะคะ หลักร้อยนะคะ บวกหลักหน่วย หก บวกสามนะคะ ได้เก้า คูณด้วยห้านะคะ เก้าคูณห้านะคะ ได้ สี่สิบห้า ใช้ห้านะคะ ห้าบวก สี่นะคะ ได้เก้า เก้าบวกสองนะคะ ได้หนึ่งนะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สองนะคะ ได้ห้าเก้าหนึ่งนะคะ เราก็จะนำทั้งสองสูตรนะคะ มาจับคู่กัน สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ ศูนย์นะคะ หนึ่ง สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ ได้ ห้า เก้า หนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็รอผล จับคู่นะคะ จับคู่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แล้วก็ หนึ่งหนึ่งนะคะ สองนะคะ สองห้า สองเก้านะคะ แล้วก็ สองหนึ่ง ทั้งหมดเก้าชุดนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง สองห้า สองเก้า สองหนึ่งนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ เลขเด่นสูตรแรกนะคะ ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ สูตรที่สองนะคะ ได้ห้า เก้า หนึ่งเนาะ เลขงวดนี้นะคะ เลขงวดนี้นะคะ สถิติที่แอดคำนวณส่วนมากได้นะคะ ได้เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เน้นไปที่เก้าแล้วก็ ศูนย์นะคะ เน้นไปที่เก้าแล้วก็ศูนย์ แล้วก็เน้นสุดๆนะคะ คือเก้านะคะ คลิปนี้ คลิปนี้นะคะ ก็จะจับคู่ บนนะคะ เพียงคลิปเดียวเนาะ จับคู่บนเพียงคลิปเดียวนะคะ ก็คือเน้นไปที่เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เด่นเก้ารองศูนย์ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็ สามารถนำไปจับคู่เองได้นะคะ อย่างเก้าเนี่ยก็อาจจะมากับห้าก็ได้ เพราะว่าห้าเนี่ยก็ มีหลายสูตรเหมือนกันนะคะ เลขเด่นงวดนี้นะคะ จะชนไปที่ เก้าศูนย์ห้านะคะ ค่อนข้างเยอะที่สุดนะคะ เด่นบน เก้าศูนย์ห้านะคะ ค่อนข้างเยอะที่สุดนะคะ เก้าศูนย์ห้านะคะ ถ้าศูนย์ไม่มาก็เก้ามา ถ้าเก้าไม่มาก็ศูนย์มานะคะ แต่ว่าสถิติส่วนมากนะคะ เลขเด่นก็คือเด่น เด่นสุดๆนะคะ เด่นเก้า และศูนย์นะคะ เด่นสุดๆก็คือเก้านะคะ แต่แอดก็ชอบทั้งเก้าและก็ศูนย์นะคะ ถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถนำเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ ไปจับคู่เองได้นะคะ คลิปนี้เนาะจับคู่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองห้านะคะ สองเก้า สองหนึ่ง คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ